ตอนนี้เราออกจากซำเหนือมา สามสิบแปดกิโลเมตรแล้วนะครับ ตรงนี้บ้านโพนทองนะครับ ทางไป ด่านท่าแมวที่เราจะไปกันนะครับ แวะชมทุ่งนาสวยๆที่นี่ซะก่อน จุดชมวิวทุ่งนา ขั้นบันไดขั้นน้อยๆ เสียง ธารน้ำไหลผ่านแต่มองไม่เห็นเพราะต้นไม้บังหมด ตรงนี้ข้าวยังไม่พอเห็นแล้วครับธารน้ำ แม่น้ำสายหนึ่งเลยเหรอครับ ข้าวตรงนี้บางจุดก็สุกแล้ว เห็นชาวบ้านกำลังเก็บเกี่ยว พามาชมทุ่งนาสวยๆนะครับ มีแม่น้ำไหลผ่าน ทุ่งนาสวยๆ บ๊ายบาย